สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำฟักผัดไข่ใส่พริกแห้ง เมนูพื้นบ้านทำง่าย แปรรูปฟักใหญ่ๆมาซอยเป็นเส้น เมนูประหยัดทำง่าย ใส่พริกแห้งหอมๆ ปรุงรสง่ายๆ แป๊บเดียวก็ได้เมนูอร่อย เอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ เจ๊ปานจะเริ่มจากการเตรียมฟักเลยนะคะ ฟักแก่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีไข่ไก่สองฟองแบบนี้นะคะ พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมค่ะ เริ่มต้นจากการปอกเปลือกฟักก่อนเลยนะคะ ฟักแบบนี้เป็นฟักขาวค่ะเพื่อนๆ เนื้อเปลือกเขาก็จะหนามาก ใช้มีดคมๆ ค่อยๆหั่นจนสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใช้ที่ซอยผักผลไม้แบบนี้ค่ะ นำมาซอยฟักให้เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเหมือนมะละกอเลยค่ะ เรามาเตรียมพริกแห้งกันนะคะ เตรียมน้ำหนึ่งถ้วย หั่นพริกแห้งเป็นข้อๆแบบนี้ค่ะ เพื่อเช็คเชื้อราที่อาจจะมีอยู่ข้างในนะคะ หั่นเป็นข้อๆแช่น้ำไว้เพื่อให้พริกแห้งนุ่ม และล้างทำความสะอาดก่อนด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมกระเทียมนะคะ หั่นกระเทียมเป็นแว่นๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาผัดจะได้อร่อยมากๆ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย นำกระเทียมลงไปผัดก่อนเลยนะคะ ผัดกระเทียมจนหอมแล้ว ตามด้วยไข่ ตอกไข่ลงไปสองฟองเลยค่ะเพื่อนๆ หรือจะใช้ไข่มากกว่าสองฟองก็ได้นะคะ เจ๊ปานอยากได้เนื้อสัมผัสของผักมากกว่าเนื้อไข่ค่ะ ผัดไข่ ยีไข่ จนสุกเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะนำพริกแห้งที่เราแช่น้ำไว้มาผัดกับไข่จนหอมเลยค่ะ เมื่อพริกแห้งกับไข่เริ่มสุกแล้ว เจ๊ปานจะใส่ฟักที่เราซอยลงไปเลยนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้าเนื้อกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำตาล หรือว่าพริกไทยป่นลงไปเพิ่มนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เจ๊ปานอยากได้รสสัมผัสของฟักที่จะมีความหวานอยู่ในตัวค่ะ เลยไม่ได้ปรุงมากนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนฟักเริ่มสลบและเริ่มสุกค่ะ ตอนนี้หอมกรุ่นทั่วบ้านเลยค่ะ เมนูฟักผัดไข่ทำง่ายมากๆ ยิ่งใส่พริกแห้งแล้วเพิ่มความหอมอร่อย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เมนูพื้นบ้านที่หาง่าย ฟักบ้านเราเยอะมากเลยค่ะ นำมาซอยเป็นเส้น ผัดไข่ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูประหยัดที่อร่อยมากๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานฟักผัดไข่ใส่พริกแห้งก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ